เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้
ราชรถอันวิจิตรงดงามยังชำรุดได้ แม้ร่างกายนี้ก็ยังเข้าถึงชราได้ แต่ธรรมของสัตบุรุษหาเข้าถึงชราไม่ สัตบุรุษกับสัตบุรุษรู้กันได้อย่างนี้
เองห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะเราพบกันอีกนะคะกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะ พูดถึง ตัวเราเนี่ยดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่า ไม่มีใครจะรู้จักตัวเราดีไปเท่ากับตัวเราเอง แต่วันก่อน ได้ฟังท่านคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระครูภัทรธรรมบัณฑิตรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เกี่ยวกับเรื่องของหลักสูตรของท่านก็คือชีวิตกับความตายซึ่งเป็นหลักสูตรหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยนะคะทำให้เราได้รู้ว่า เรายังไม่รู้จักตัวเองจริงหรอกเราต้องมาเรียนรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะจากหลักสูตรเนี้ยจะได้รู้จักตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็จะพาไปสนทนากับท่านกันต่อไปเลยนะคะเรามากราบนมัสการท่านคณบดีกันค่ะ นมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพร
ค่ะ พูดถึงหลักสูตรชีวิตกับความตายที่ท่านได้เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะก็ทำให้รู้ว่าสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น รู้จักว่า เราจะจัดการกับความทุกข์ของตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เจริญพร
แล้ววิธีจัดการความทุกข์ที่พวกผู้เรียนได้รับไปนี้พอจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ไหมคะ
เป็นเรื่องจำเป็น
ค่ะ
และสำคัญ เพราะฉะนั้นพยายามจะขอเกริ่นนิดหนึ่งว่า หลังๆนี้เมื่อก่อนเป็นหลักสูตรชีวิตและความตายตรงๆ
ค่ะ
แต่บางคนเขาเกิดความกลัวนิสิตบางท่านก็เลยเรามาปรับใหม่เป็น จิตวิทยาชีวิตและความตาย พอใส่จิตวิทยาเข้าไปก็เป็นกลางๆไปไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะหัวใหญ่ก็คือใช้ว่าเป็นจิตวิทยาชีวิตและความตายเราจะสอนเกี่ยวเรื่องจิตวิทยาพฤติกรรมการเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์และสัตว์เพราะนี้ตัวนี้สิ่งที่สำคัญ
อ๋อค่ะคือตอนนี้ชื่อจิตวิทยาชีวิตและความตายแล้วค่ะ
จิตวิทยาชีวิตและความตายพอจะได้ซอฟลงเมื่อก่อนชีวิตและความตายตรงๆมันจะ บางคนก็น่ากลัวนั่นสาขานี้
โยมฟังครั้งแรกกลัวค่ะเคยไปยืนข้างห้องที่สอนแล้วถามว่าอันนี้เรียนอะไรกันอยู่ล่ะคะเขาบอกเรียนชีวิตกับความตายโยมตกใจเอ๊ะเรียนอะไรกันค่ะ
ตอนนี้ก็จะซอฟลงก็จะทำให้ ผู้มาเรียนสบายใจมากขึ้น
ค่ะ
คือเรียนกับเรื่องจิตวิทยาเพราะว่าจิตวิทยาเนี่ยเป็นภาพรวมเราเรียนเรื่องทฤษฎีเรียนเรื่องของประวัตินักจิตวิทยาต่างๆแล้วก็มาผนวกกับ พุทธจิตวิทยา
ค่ะ
คือพุทธศาสนาเพราะนั้นประยุกต์กันที่สำคัญจะได้เข้าใจทั้งตะวันตกและตะวันออกเจริญพร
อ๋อแล้วก็วิธีดับทุกข์ที่ได้นั้นเป็นอย่างไรคะ
วิธีดับทุกข์เราได้นำ หลักธรรมทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นหลักธรรมที่สำคัญที่ว่าอริยสัจสี่
ค่ะ
อริยสัจสี่นี้ถ้า ญาติโยมทั่วไปเข้าใจแล้วก็รู้จักนำไปใช้จะเห็นว่าใช้ได้ทุกเวลาเพราะนี่ว่าเวลามีความทุกข์นี่เราจะต้องค้นหาความทุกข์ให้เจอ
อืม ค่ะ
ว่าความทุกข์ที่แท้จริงมันคืออะไร ส่วนใหญ่บางคนนี่ พอมีความทุกข์เสร็จแล้วมันจะมีความ อะไรล่ะความหลงความโลภโกรธหลงเข้ามาแทนที่เลยหาความทุกข์ไม่เจอเพราะนั้นจริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าตั้งสติเสียก่อนเรื่องความทุกข์เราสามารถที่จะค้นหาได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นทุกเรื่องสุขภาพหรือทุกเรื่องญาติตายนี่เป็นต้นเพราะนั้น ต้องหาทุกข์ให้เจอเสร็จแล้วเขาจะว่ามันทุกข์จริงไหมมันเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
บางกรณีเขาจะว่าทุกข์เพราะคนอื่นมาทำให้ทุกข์นี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยจะต้องหาทุกข์ให้ก่อนเพราะว่าใช้ทฤษฎีหรือว่า หลักธรรมอริยสัจสี่นี้ให้ชัดเจนมันก็จะสามารถหาทุกข์และก็แก้ทุกข์ได้โดยปริยายเพราะนั้นคือว่า
ค่ะ
หลักธรรมในพุทธศาสนาถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์
สาธุค่ะเหมือนกับว่าพวกเราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเรียนชั้นประถมชั้นต้นๆมาก็รู้แล้วนะคะว่าอริยสัจสี่เนี่ยมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ว่า พอถึงเวลาทุกข์จริงๆมันแก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้
ค่ะ
ไม่เข้าใจอย่าง
แต่ที่นี่จะมา
แต่นี้ยังจะ
สอนให้แก้
สังเคราะห์วิเคราะห์ให้เขาเข้าใจว่าในอริยสัจสี่จริงๆแล้วมันเป็นทุกข์อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์มาอย่างไรแก้โดยวิธีใดเป็นต้นเพราะฉะนั้นการเรื่อง สอนในระดับปริญญาโทไปเอกนี่เราจะทำให้ทุกข์นี้ชัดเจนแจ่มแจ้งให้มนุษย์เลยรู้เลยว่า จริงๆแล้วมนุษย์เกิดมาเนี่ยจริงๆไม่ได้มีทุกข์นะแต่ว่าทุกข์มันจรเข้ามาเฉยๆที่เรามีทุกข์ทุกวันนี้ก็คือทุกข์เพราะความอยากจะได้อยากมีอยากจะเป็นอยากจะยึดไว้โดยเฉพาะถ้าญาติตายก็จะยึดไว้ให้เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออยากสตาร์ฟคนไว้ไม่ให้แก่
ค่ะ
<laughs> ไม่ให้แก่ให้อยู่ปกติ
ค่ะ
คือมันขัดจากความเป็นจริงหรือขัดกับธรรมชาติ
ค่ะ
พระเจ้าสอนไว้จะต้องเข้าใจเรื่องธรรมชาติพอเรามาศึกษาธรรมชาติให้เข้าใจเสร็จแล้วมันก็ต้องปล่อยวางว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่ยึดมันได้หรอกเพราะร่างกายของเรามีอายุขัยประมาณอย่างมาก120 ปี
ค่ะ
120 ปีต้องเป็นเผ่าฮันซานะที่อยู่ในหุบเขานั่น
หายากด้วยค่ะ 120เนี่ย
หายากเพราะฉะนั้นคนเราก็ประมาณสัก 80-90 ปีก็โอเคแล้ว
ค่ะ
ถ้าเข้าใจตรงนี้ชัดเจนแล้วมนุษย์ก็จะเริ่ม เห็นแนวทางแล้วเอ๊ะ เมื่ออายุ 50-60 ปีแล้วเตรียมแล้วเสบียงในการจะเดินทางคืออะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกนี้จะต้องรู้เลยว่าเมื่ออายุมากขึ้นแล้วจะเตรียมอะไรบ้างส่วนสำคัญ
ค่ะ
นี่จะต้องเข้าใจแต่พอเข้าใจเสร็จแล้วเราว่าการตายเหมือนที่พูดในตอนต้นว่ามันไม่ใช่การตายแต่เป็นการเดินทางหรือเป็นการเกิดใหม่เปลี่ยนภพเปลี่ยนร่างจากกายหยาบไปสู่กายละเอียดจากกายที่เดินได้แต่
ค่ะ
ยังเหลือแต่วิญญาณคือว่าวิญญาณออกจากร่างก็ไปสู่ เป็นเรียกว่าเป็น วิญญาณหรือว่าเป็นดวงจิตอีกดวงหนึ่งเป็นต้น
ค่ะ นะคะเมื่อกี้ฟังผ่านๆเห็นท่านพูดแต่ปริญญาโทปริญญาตรี กับหลักสูตรนี้หมายความว่าอย่างไรคะไม่เห็นพูดถึงปริญญาตรีเลย
อ๋อปริญญาตรีจะเป็นจิตวิทยาทั่วไป
ค่ะ
และพุทธจิตวิทยา
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็เปิดในระดับปริญญาเอก ปริญญาเอกเพิ่งเปิดได้รุ่นที่ 4กำลังรับสมัครอยู่
อ๋อค่ะ
มันจะมีตั้งแต่ป.ตรีขึ้นมาป.ตรีจะเรียนพุทธจิตวิทยาและจิตวิทยาเฉยๆ
ค่ะ
เป็นต้น
และถ้าจะเรียนต่อนี่ต้องมาต่อปริญญาโทคือต้องผ่านจิตวิทยาพุทธจิตวิทยานี้ก่อน
ต่อปริญญาโท สาขาอื่นก็มาได้
อ๋อค่ะ
สาขาอื่นก็มาได้คือเข้ามาเสร็จแล้วเราก็จะปรับให้
ค่ะ
คือปรับพื้นฐานให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยา คือจะได้ง่ายต่อการเรียนระดับต่อไป
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเรียนก็ต้องปริญญาโทขึ้นไปมีสอนภาษาต่างประเทศไหมคะเพราะว่าเห็นในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็มี นักศึกษามีนิสิต ต่างชาติด้วย
มีนิสิตต่างชาติเข้ามาอยู่ในพุทธจิตวิทยา
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ประมาณสัก5รูปคนมีพระด้วย
ค่ะ
ก็เลยต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษ เป็นพุทธจิตวิทยา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าในระดับป.โทป.เอกนี่ยังไม่มี แต่ก็มีมาสมัครแต่ว่ามันยังจำนวนน้อยเราก็สอนเฉพาะป.ตรีเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ อ๋อสอนในพุทธจิตวิทยาก่อน
จ้ะ
แล้วค่อยว่าไป ที่สนใจอยากจะทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรียนหลักสูตรนี้แล้วเนี่ย นำเอาไปใช้ทำงานอะไรได้บ้าง อย่างไรคะท่านคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณสัก9อาชีพ
ค่ะ
เป็นวิทยากรเป็นครูบาอาจารย์ เป็นเกี่ยวกับหัวหน้างานลักษณะนี้คือการอบรมสำคัญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการอบรมพนักงานนี้ต้องใช้จิตวิทยามันมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะ
ในเรื่องของการอบรมเทรน การให้กำลังใจแก่พนักงานอย่างนี้เป็นต้นในบริษัทต่างๆที่ ลูกศิษย์เราจบมาเนี่ยจะต้อง ไปเป็น นักอบรม เพราะว่าเวลาเขาหมดไฟหรือว่าเบิร์นเอาหมดไฟเสร็จแล้ว
ค่ะ
พวกเรียนจิตวิทยาไปจะต้องไปให้กำลังใจว่าเอ๊ะเวลาเขาเรียนไปแล้วนี่ เวลาเขาหมดไฟนี่เขาจะเพิ่มพลังงานได้ยังไงนี่สำคัญ
อ๋อคือเหมือนกับว่าทุกองค์กรเนี่ยถ้าเต็มไปด้วยผู้คนเนี่ยก็ควรจะมีผู้ที่เข้าใจเรื่องจิตวิทยา สำหรับเรานี่ก็คือทางด้านพุทธจิตวิทยาเอาไปใช้เพื่อที่จะพัฒนาจิตใจ
ใช่
นะคะอันนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้จากการเรียนหลักสูตรนี้
ถูกต้อง เจริญพร
นอกจากนั้นล่ะคะท่านคะ
นอกจากนั้นก็จะเป็นอาจารย์สอนส่วนใหญ่ที่เราจบไปนี่จะเป็นอนุศาสนาจารย์ก็มี
ค่ะ
ไปอบรมทหารนี่เป็นต้น เพราะหลายอาชีพที่ว่าต้องใช้จิตวิทยา
ค่ะ
แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ที่มาเรียนก็จะเป็นพยาบาลมีหมอมีพยาบาลมาเรียนด้วยเพื่อที่จะนำไปใช้
ค่ะ ค่ะ
ในการทำงานเพื่อจะไปยุคคล้ายๆกับปรับ สภาวะจิตใจที่อยู่กับผู้ป่วย
ค่ะ
เพราะเขามีความเครียดมากเวลาอยู่กับผู้ป่วยเขาจะต้องเข้าใจหลักธรรมะว่าเอ๊ะ จะใช้หลักธรรมข้อไหนในการที่จะเยียวยาผู้ป่วยด้วยเพราะหมอก็ทุกข์เหมือนกันพยาบาลก็ทุกข์เพราะมีความทุกข์เสร็จแล้วต้องมีทางออก
ค่ะ
สำคัญตัวนี้เพราะนั้นหลักสูตรนี้จึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นในการที่จะนำไปใช้
ค่ะแล้วมีการส่งบุคลากรที่เป็นผลผลิตของหลักสูตรในระหว่างที่ยังเรียนอยู่เนี่ยไปทำหน้าที่จิตอาสาอะไรเพื่อที่จะทำงานทางด้านดูแลผู้ป่วย
ตอนนี้เราไปดูแลผู้ป่วยแล้วก็ไปดูแลที่บ้านพักคนชรา
บ้างไหมคะ
หรือไปดูแลที่บ้านเด็ก บ้านเด็กปากเกร็ดนี่เป็นต้นก็จะมีไปกิจกรรม ไปร่วมกิจกรรมไปจัดกิจกรรมให้เด็กแล้วไม่ให้กำลังใจ
เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา
เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา
นะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาเรียนได้ วันนี้ก็ต้องนมัสการขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่เปิดโลกทัศน์ของพวกเราให้ได้รู้จักกับหลักสูตรที่น่าสนใจที่เกี่ยวกับทุกๆคนได้ค่ะ
จ้ะเจริญพรจ้ะเจริญพร
นมัสการขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลักสูตรเต็มๆชื่อว่าจิตวิทยาชีวิตและความตาย อยู่ในคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถ้าท่านมาเรียนที่นี่ท่านคุยกับใครได้เลยนะว่าได้เรียนในหลักสูตรที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ไม่ใช่แค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยและท่านก็มีโอกาสที่จะได้ค้นพบตนเองช่วยเหลือตนเองตลอดจนคนรอบข้างนะคะให้บรรเทาจากความทุกข์หรือว่าพ้นจากความทุกข์ได้และนี่ก็คือชีวิตไม่สิ้นหวังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ